คุณจะเอาอะไร หืมคุณโชคดี คุณจะเอาอะไร หืม หืม จะเอาอะไรครับ เอาอะไรล่ะ วนไปวนมาแม่เวียนหัวเนี่ย หืม เอาอะไร หนูเอาอะไรอ่ะหืม หนูเอาอะไรครับดมมืออ่ะดมมือ ดมมืออ่ะ โชคดีเอาอะไร หืมโชคดีเอาอะไรอ่ะลูกไม่บอกแม่ เออ หนูจะเอาอะไรล่ะ โชคดีเป็นแมวตัวที่สองค่ะ ที่รับเข้าบ้าน แล้วเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ยวนรอบอยู่เนี่ยค่ะ <laughs> แม่แม่บอกหน่อยสิคะว่าทำไมเขาถึงวนรอบ มาอีกแล้ว อืม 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 อ๋อวนรอบอีกแล้ว อืม มาแม่นั่งอย่างนี้นะ อืมโชคดีเอาอะไร โชคดีอะไรครับ อืมถูไปเอาถูไป เอาถูไป จะเอาอะไรก็บอกนะครับโชคดี อืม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  อืม อืมอืม อืมเอาอะไรเนี่ยโชคดี สรุปแล้วหนูเอาอะไร หืม เอาอะไรไม่รู้